เอาละครับก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมคุณกล้วยอีกแล้วนะฮะวันนี้เรามาอยู่กันใน สิบ อันดับสุดยอด Shorts Yu-Gi-Oh! Master Duel ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ นั่นเองนะครับผม ช่วยผมตบมือได้ดิ <laughs> ซึ่งในปีนี้เนี่ยเรายังคิดตามยอดวิวเหมือนเดิมแต่ว่าเปลี่ยนแปลงช่วงเวลาก็คือเราจะนับตั้งแต่วันที่หนึ่งธันวาของปี สองพันยี่สิบสอง มาจนถึงช่วง ยี่สิบแปด ธันวาของปี สองพันยี่สิบสี่ นะเผื่อเอาไว้เผื่อ Shorts ที่ลงปลายปีที่แล้วเขาได้แบบเฉิดฉายบ้างไงนับเผื่อไปนิดนึงโอเคไหมเผื่อจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง <laughs> และแล้วสำหรับ สิบ อันดับ Shorts ของเราก็เดินทางมาถึงปีที่สามแล้วนะครับผมขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนมากๆเลยนะครับผมหวังว่าจะสนับสนุนอย่างนี้ต่อไปนะงั้นก่อนจะไปดูกันว่าปีนี้เนี่ยมี Shorts ไหนที่ติดอันดับบ้างก็ขอเชิญพบกับสปอนเซอร์ของเราที่อยู่กันมาอย่างยาวนานเหมือนกันนั่นก็คือ Level Up สินค้าการ์ดเกมแท้ถูกลิขสิทธิ์หาซื้อได้ง่ายๆพร้อมบริการสอนเล่นหลังการขายได้ที่ Level Up โคราชเล่นเกมการ์ดให้สนุกและมา Level Up ไปพร้อมกัน อ่ะโอเคสำหรับปี สองพันยี่สิบสี่ นี้นะครับถือว่าเป็นปีที่หนักหน่วงมากๆสำหรับคุณกล้วยนะครับเพราะว่าช่วงกลางปีเนี่ยคุณกล้วยประสบอุบัติเหตุเกือบไปอิเซไกนะครับไม่ไม่ไม่ได้โดนทรัคซังนะโดนซาเล้งซัง <laughs> เสยโครมบินเลยอย่างน้อยที่ยังดีที่พระเจ้ายังไม่เอาตัวคุณกล้วยไปอะนะสงสัยบาปหนา <laughs> แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณกล้วยก็หายไปประมาณสามเดือนเลยนะครับผมตอนแรกนึกว่าปีนี้เนี่ยจะกร่อยๆแล้วเพราะว่าเราไม่ได้ทำ Shorts เป็นสามเดือนด้วยกันเลยนะเออแต่ปรากฏว่าปีนี้มันดันคึกคักกว่าที่คิดนะสิอ่ะผมว่าอย่าพูดนั่นพูดนี่เยอะเลยพวกคุณคงอยากจะดูกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าเริ่มจากอันดับที่สิบนะโอเคไหมไปอันดับที่สิบคุณกล้วยกับแจ็คพอตเซเว่นเอ้ยแปลกๆว่ะแปลกๆว่ะถามจริงยุคสมัยนี้นายนายยังเล่น Exodia กันอีกอย่างนั้นเหรอ
One eternity later.
หาเนี่ยมันจะจั่วหมดแล้วเนี่ยคืออะไรอะเอาเคาน์เตอร์ออกสามแล้วก็จั่วหนึ่งเล่นอะไรวะโกมูลคอย add สองการ์ดจากมือของคุณไปให้มือฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ draw สองใบอ่ะคืออะไรวะคุณจะเอาอะไรให้ผมฮาปี้หนึ่งแล้วก็แม็กเล่นอะไรอ่ะ <laughs> แปลกๆกว่าเราอ่ะเล่นเล่นแปลกๆว่ะคืออะไรวะคือผมจบ turn ก็ชนะแล้ววะงงว่ะเล่นอะไรอ่ะนายเล่นอะไรอ่ะนายไอ้เหี้ยเหมือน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 มึงส่งฮาปี้มาแบบว่าเหมือนกับบอกบอกคุณกล้วยว่าใช้มันสิคุณกล้วยใช้มันเลยใช้มันใครเรามันจะอดใจไหววะไอ้เหี้ยใครมันจะอดใจไหววะไปเลยดิฮาปี้อ่ะดีแน่ อะไรอ่ะ Jackpot Seven เหรอทำไมอ่ะ การ์ดใบนี้โดนส่งลงสู่ศาลถ้ามี Jackpot Seven banish แล้วอ๋อ banish แล้วชนะเลยเหรออ๋อ ไอ้เหี้ยเก็บดิ อยากชนะใช่ไหมเอาเก็บกล่าวเข้า deck ไปเลยโทษทีโทษทีว่ะพอดีพี่เก็บกล่าวเข้า deck ได้ว่ะ อ้าวอ้าวไม่ไหวอย่าฝืนไอ้น้อง <laughs> ผมไม่อยากชอบเลยครับ คนใจร้าย ลาก่อนนะคุณยูกิ Jackpot Seven ของนายน่ะ มัน set up นานเกินไป <laughs> เอาจริงนะผมไม่คิดว่าอันนี้จะติดเลยเพราะว่ามันมันมันเพิ่งลงไปแบบรู้สึกว่าเพิ่งลงไปเมื่อไม่นานมานี้เองอะปรากฏว่าติดเฉยนะครับแล้วก็เป็น Shorts ที่มีความยาวเกินกว่าหนึ่งนาทีอันแรกที่ติดอันดับด้วยนะฮะสำหรับ Jackpot Seven นะ สงสัยเอ่อคนดูชอบดูคุณกล้วยบทขยี้ความฝันว่ะหรือว่าปีหน้าเอาแนวทางนี้ดีว่าคุณกล้วยพูดบทขยี้ความฝันนะ <laughs> เออแต่ถือว่าเป็น Shorts ที่สนุกดีนะครับสนุกมากๆเลยมันแบบเป็นการพลิกล็อกหลายหลายหลายตลบตะแลงเหลือเกิน <laughs> ก็เลยอยู่ที่อันดับที่สิบไปนะครับผมมาต่อไปเป็นอันดับที่เก้าไปดูกันอันดับที่เก้า deck มีมที่หน้ามีมต้ายังไงล่ะ โอ้ยไหนใครบอก deck อะไรนะ deck มีมเหรอมีมที่หน้า <laughs> social credit มันติดลบแล้วอ่ะ deck มีมครับ แย่ว่ะวัยรุ่นฮอลลัส <laughs> เล็กมีมต้า <laughs> มีคนบอก เอฟ ที เค เหรอมันจะ เอฟ ที เค อะไรกันมันไม่มี deck มีมรอจกนี่มีมังกรตัวใหญ่ด้วยใบนี้มัน negate ได้รอบหนึ่งนี่รอเต่าอ่ะ เฮ้ยอย่าบอกนะปั๊มพลังแล้วยิงเลยเหรอใช่เหรอ ไม่มีหรอกมึงเต่าอ่ะโอ้ยเจเลยเหรอ จะมีเต่าไปได้ยังไงวะใช่ปะ <laughs> อย่าอย่าบอกนะว่า โอ้โห มีเต่าจริง โอ้โห โอ้ อันนี้น่าจะเป็นช่วงที่เต่ายังไม่โดนแบนนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเต่ามันเรียบร้อยไปแล้วครับมันโดนสอยไปเรียบร้อยแล้วครับด้วยน่าจะด้วย <laughs> น่าจะด้วยเหตุจากท่าแบบนี้นี่แหละมันเลยโดนสอยไปแล้ว <laughs> สงสัยคนดูจะชอบเต่าอ่ะอืมหรือว่าชอบคุณกล้วยโดนยิงไลฟ์ เอฟ ที เค วะ <laughs> อันนี้ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ที่รู้ๆเลยก็คือไม่ได้เล่นครับ ถ้าใครเจอแบบนี้เข้าไปนะ ไม่ต้องเล่น อ่ะ ได้เวลาอันดับถัดไป อันดับที่แปด หรือไม่รอดแน่ เพื่ออัญเชิญเกกาเลียงคอมไบ โจมตีโดยตรง เกกาเลียง อ๋อ เลือหลอดตัวไปนะ อัวเริ่มเหนื่อยจริงๆแล้วเนี่ย <laughs> เพิ่งเพิ่งเอ๊หรือจะมาทาเกกอัวอย่างนี้ไม่ล่ะอัวขอใช้ความสามารถของเกกาเลียงคอมไบ เนเกต ฮ่าฮ่า ได้เวลาเลี้ยวอัญเชิญเกกาเลียงคอมไบมา Wind and Water เกตกาเลียงด้วยเอฟเฟกต์ของเกกาเลียง ฮ่าฮ่า อ้วนมันเก่งเจ๋งจริงๆ Battle ไปเลยหรือก็ไม่มีทางหลอกจากเกกาเลียงของอัว Direct Attack ผมต้องบอกก่อนเลยนะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันที่คนดูเยอะ เป็นเพราะว่าดูซ้ำเพื่อจะฟังในสิ่งที่คุณกล้วยพูดเป็นภาษาจริงหรือว่า <laughs> หรือว่ามันน่าสนใจจริงๆอะนะ แต่โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยผมว่าถ้าคนที่รู้จักเกตการเดียนแล้วไม่รู้จักของเสริมเกตการเดียนเนี่ยก็คงจะดูน่าสนใจไม่น้อยเพราะว่าเกตการเดียนอะมันได้ละกลางอักเกกแล้วอย่างไงล่ะ มีประกอบร่างได้หมดเลยนะ Wind Water อ่า Thunder Water Thunder Wind มีหมดเลยครับ โอ้โห ถือว่าเป็นการอัปเกรดเกตการเดียนที่ เออผมเองก็ปลาบปลื้มนะที่ในที่สุดมันก็พอจะเล่นกับชาวบ้านชาวช่องเขาได้แล้วนะ ยิ่งหลังๆมาเนี่ยมี engine ของ Toy Box เนี่ย ผมว่ามันก็เก่งเจ๋งอยู่นะ <laughs> อ๋ออย่าลืมอย่าลืมคาชาคุงด้วยแล้วกันนะเผื่อจะช่วยเกตการเด็กเกตการเดียนได้ <laughs> ไม่ไม่หยุดอย่าเพิ่งเรียกผมว่าเมตาบอยไปดูอันดับถัดไปกันก่อนเลยแล้วกันนะครับผมไป อันดับที่เจ็ด คอนเทนต์น่ะไม่มีจริง ไฮไลท์แต่มันไม่อยู่จริงมันเป็นแค่เรื่องหลอกลวง เฮ้ยสังเวยสามโอซิเล่ <laughs> เฮ้ยกูว่าไม่ใช่หรอมั้ง กูว่าไม่ใช่หรอมั้งอ่ะ อันแน่พลิกไปพลิกมาอย่างนี้ Monster Reborn กลับมาอีกครั้ง โอเมลิกนะไม่ใช่ monster แต่เป็นเทพ ฮ่าฮ่าโดนลดพลังว่ะ แกแค่แย่เด็กจะมาสู้อะไรกับโอเมลิก Clockwork Tower ก็จบ turn เฮ้ยแต่ว่าโอเมลิกคิดว่าเชิญมาแบบพิเศษจะต้องถูกลงลงสู่ศาลเอ๊ะ เอาล่ะใครจะจั่วเทพกว่ากันแล้วนะจังหวะนี้ ไอ้เหี้ยเอ็กโซเดียโมงจริงด้วย <laughs> <laughs> ถ้าผมไม่ใช้ Clockwork Tower นี่กูตายแล้วเมื่อกี้มันไม่ใช่อย่างนั้น ขอ banish ออกมาเลย Cyber Dragon <laughs> หัวอิมรอยดราก้อนตูมได้เลยแค่โอ้โห รอบนี้เนี่ยมีการพลิกไปพลิกมาที่แยบยลที่ทำให้คนติดตามดูผลลัพธ์ของ Shorts นี้ ถือว่ามีชั้นเชิงพอสมควรนะฮะสำหรับสำหรับ Shorts นี้เนี่ย <laughs> เกือบเดาไม่ได้ว่าใครจะชนะ ทุกคนคงคิดว่าคุณกล้วยเพใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ยางก่อน ไม่ใช่วันนี้และไม่ใช่กับ deck Cyber Dragon ของคุณกล้วยนะ เพราะคุณกล้วยคือตัวตึง Cyber Dragon ยังไงล่ะ <laughs> เอ๊ะว่าแต่เห็นชื่อแวบๆเมื่อกี้คือชื่อยูกิอีกแล้วเหรอ ไอหมอนี่มันคนเดียวกับอันดับก่อนหน้านั้นปะเนี่ย ปีนี้อาจจะเป็นปีของเขาก็ได้นะ มาสร้างตำนานเอาไว้ใน Shorts หลายอันละ <laughs> งั้นไปดูถัดไปกันเลยแล้วกันนะครับผม อันดับที่หก ขอแค่ต่อยไปแรงๆ ก็ไม่มีอะไรต้องกลัว ใจมากๆ เอามาเป็นเวอร์เต้อนาคอนด้ามาก่อน ขอเล่นได้ปะขอเล่นได้ปะ เฮ้ยมีมามี negate เออมี negate ตัวยัง Neos Fusion ได้นะ <laughs> Negate แล้วก็ใช้ความสามารถของเวอร์ตี้อนาคอนด้าจ่าย life point สองพันเราแค่ต่อยไปแรงๆเราจะไปกลัวอะไรวะ ออกมาเลย เนออสกรูเกอร์ตีแล้วรับความเสียหายแทนจะไงล่ะโจมตีไปดิ Dark Fluid แล้วก็ใช้ความสามารถ ไอ้เหี้ยโดนไอ้เก้เหรอ <laughs> ชิบหายละ จะ <laughs> ไอ้ไปนั่นมันเนมันเนตัว battle เหรอจริงปะเนี่ยเออว่าไม่อยู่บนทันเลขเลยนี่ว่า negate effect ของ monster ใดก็ตามของฝ่ายตรงข้ามในระหว่าง <laughs> ที่จริงต่อยตัวอื่นก็ได้นี่หว่า จ <laughs> ริงๆดูไปตอนแรกนะ ไม่รู้นะว่าไอไอช็อตนี้มันแบบติดอันดับ ติดอันดับไหนละอันดับหกวะอันดับหกได้ยังไงนะ แต่พอดูไปจนจบอ๋อกูรู้แล้ว <laughs> Epic fail ด้วยว่ะ <laughs> ไอเราก็อยากตีเข้าไปแบบว่าวัดไปเลยคือ ไม่ต้องมานั่งอ่านเอฟเฟกต์อยู่ไง เราก็วัดกันไปเลยตีตัวใหญ่ที่สุดเพื่อแบบบึ้มพลังแปดพันห้าใส่หน้า ปรากฏว่าตัวใหญ่เขาดันมีเอฟเฟกต์เด็กใกล้เรียบร้อย คุณกล้วย คุณกล้วยจ่อยเลย <laughs> โอเคไปดูอันถัดไปกันเลยครับผม อันดับที่ห้า เรียกผมว่าคุณกล้วยจั่วพื้น เดี๋ยวรอดู โอ้ shit มาตั้งสามใบมันต้องมาแล้วป่ะ ถ้าคุณเรียกเทพไม่ได้คือไม่มีโอกาสไหนให้คุณเล่นแล้ว <laughs> ในวันนี้อ่ะ Do it พระเจ้าปูพรมแดง <laughs> เราไม่สนอะไรใดๆแล้ว ตอนนี้เขาจะให้ผมเล่นไหมเปิด แค่แม็กซี่เทพไม่กลัวแม็กซี่ขอใช้ความสามารถของ Cyber Dark Chimera ทิ้ง Soul Energy Max เพราะอย่างนั้นน่ะ จะใกล้จะพื้น เทพยังไงล่ะ โอเบลิก The Tormentor Soul Crossing สังเวย monster สามตัว อัญเชิญโอเบลิก ไปเลย Godhead ครับ อ่าสัมผัสได้หรือเปล่าครับ พลังของทวยเทพนะ <laughs> อันนี้เป็นช็อตที่ช็อตและช็อตที่หล่อเท่มากๆเลยนะสำหรับคุณกล้วยนะเออเท่าที่จำได้นะ ในไลฟ์นั้นคือพยายามอยู่หลายตามากๆในการเล่น combo นี้ ปรากฏว่ามันมาติดเอาตานี้แบบ full full set เลย <laughs> ก็เลยได้เป็นอันดับห้าไปใช่ไหม ทุกคนก็ชอบคุณกล้วยหล่อเท่เหมือนกันใช่ไหมเออ very good very good very good เอ้ยหรือว่าเขาชอบโอเบลิกกันวะ ไม่ได้ชอบคุณกล้วยหล่อเท่ เออ ชักสงสัยแล้ววะ <laughs> ไปอันดับถัดไปครับผม อันดับที่สี่ ยี่สิบ turn สู่ความพ่ายแพ้ Final Countdown <laughs> อุ้ย กูแย่แล้ว เกตการเดียนเข้าไป เข้าไปฉัน เฮ้ย โอ้ Lava Golem น่าจะเป็นสายแบบถ่วงแล้วก็ให้ผมลด life ตายเองอะแหละแปลกเลยทีหน้าตึงๆ ต้องระวังไง เฮ้ย ไอ้เหี้ยไคจูอีกแล้วสามเลยก็ได้ ถ้าผมไม่ลงเพิ่มก็คือมันน่าจะจบด้วยผมชนะนะ ถ้าเขาไม่มีการ์ดยิง life หรือว่าอะไรสักอย่าง นี่ไง แต่เขามี Final Countdown ใช่ปะจ่าย life point สองพันยี่สิบ turn หลังจากนี้ อันนี้ผมแพ้แล้วเนี่ย อยากรู้แล้วว่า Final Countdown effect ยังไงอะ เดี๋ยวก็จบแล้วเนี่ย มาเลย let's go <laughs> รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ได้แพ้ด้วย Final Countdown นะครับผม เออแต่เอฟเฟกต์ไม่ตื่นตาตื่นใจเลยว่ะแม่ง ปิ๊ง <laughs> ง่อยจริงๆครับสำหรับเอฟเฟกต์ของเอ่อ Final Countdown อะนะเทนที่แบบจะมีลูกไฟหลายๆอันปล่อยออกมาจากฟ้า ยี่สิบ อันก็ได้ไหนๆมันรอ ยี่สิบ turn แล้วไงมึงปล่อยออกมาจากฟ้า ยี่สิบ อันก็ได้ปิ้ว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 แล้วก็ระเบิดใส่ตัวฝั่งตรงข้ามตุยไปอะไรก็ว่าไปดิ <laughs> อันนี้คือแบบเรื่องเสียงออกมาหน้าจอวิ่งแล้วก็จบเลยนี่คือโอ้ต้องเรียกว่าไม่คุ้มค่าแก่การรอเลยนะครับ แต่ว่าอย่างน้อยมันก็ทำให้พวกคุณทุกคนได้เห็นว่า Final Countdown ตอนเอ่อเอฟเฟกต์มันครบเรียบร้อย ยี่สิบ turn เนี่ยมันเป็นยังไงอะนะ อันนี้น่าจะได้ตรงนี้แหละ <laughs> น่าจะได้คะแนนความอยากรู้นะอันเนี้ย <laughs> ต่อไปเป็น สาม อันดับ Top ทรี Shorts ประจำปี สองพันยี่สิบสี่ แล้ว มีอะไรกันบ้าง มี Shorts ในใจของพวกคุณไหม เรามาดูไปพร้อมกันนะครับผม ไปเลย อันดับที่สาม อันดับที่สาม อยากเฉิดฉายแต่หงายเก๋ง ไอ้เฮีย Majesty มาอีกเลย ผมขอแค่โอเบลิกใบเดียวเท่านั้น ฮ่าฮ่า It's my time to shine อัญเชิญโอเบลิก The Tormentor เฮ้ย ขนลุกขนพองขนชัน ผมเอ้ยกูขอแค่โอเบลิกใบเดียวเท่านั้น มาดิ ผมเพียงแค่ต้องรอกับดักโอเบลิก ผมไม่จั่วเทพได้ถึงขนาดนั้นไหมนะ It's a จั่วเทพ time draw นี่ไงล่ะ Soul Energy Max คุณสังเวยสอง monster ตัวอื่นที่หงายหน้าทำลาย monster ทั้งหมดที่ฝ่ายตรงข้าม control อยู่ และสร้างความเสียหาย สี่พัน อ่าฮ่าโอเค It's time to shine baby มันตีได้เลยเอาเอาไอ้เหี้ยการหมดก็ โอ้โอ้ย เห็นแล้วแบบรู้สึกกำหมัดกับรูนิกมากเลยครับ ผมว่าหลายๆคนคงมีประสบการณ์คล้ายๆแบบนี้นะ เจอรูนิกแล้วแบบการ์ดมันหมดก่อนอะคือเราจะแก้เกมได้แล้วอะอีกแค่นิดเดียวเท่านั้นอะจั่วก็จั่วเทพอะเมื่อกี้อะได้กับดักโอเบลิกและตาหน้าเปิดมาสังเวยแล้วก็บึ้มก็ก็เกือบชนะแล้วอะนิดเดียวเลยเอ้ยไอ้เจ้ารูนิกฝากเอาไว้ก่อนนะ <laughs> ถือว่าเป็นเอ่อ moment fail moment ใช่ปะคู่คุณน่าจะชอบกัน fail moment แล้วก็เกี่ยวข้องกับโอเบลิกอีกแล้วนะครับ เอ้ยรู้สึกว่าปีนี้มีอะไรเกี่ยวข้องกับโอเบลิกเยอะใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย ส่วนอันดับที่หนึ่งกับสองเนี่ยผมค่อนข้างตื่นเต้นเลยเพราะว่ายอดวิวมันฉีกกระโดดไปจากลำดับก่อนหน้านี้ไปเกือบจะสองเท่าเลยนะ อันอื่นอยู่แบบหลักหมื่นใช่ปะหนึ่งกับสองนี่คืออยู่หลักแสนเลยนะ จริงๆ แสนเลยนะ มาไปดูกันดีกว่า ว่าอันดับที่สองคืออะไร ไป อันดับที่สองแล้วกูชูห้านิ้วทำไม อันดับที่สองอันดับที่สองปลิดชีพใน turn แรก slash draw โอ้ มันจะมันจะปฏิวัติเหรอ กูรออะไร deck โครงเอ็กโซเดียใช่ มันเหมือน deck เอ็กโซเดีย
One eternity later.
Chain แล้วเนี่ยอะไรเนี่ย draw slash ทิ้งการ์ดหนึ่งใบเอ่อจาก top deck แล้วก็เอ้า ฮะ ฮะว้ายเหี้ยอะไรวะเนี่ย ฮะ เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นวะ มันต้องเป็นเอฟเฟกต์ของ draw slash ใช่ปะทิ้งการ์ดหนึ่งใบ send top deck จาก deck ของคุณลงสุสานเท่ากับจำนวนการ์ดที่ฝ่ายตรงข้าม control อยู่ แล้วก็ draw การ์ดหนึ่งใบ โชว์หลังจากนั้นถ้าการ์ดใบนั้นเป็น draw slash send มันลงสุสานทำลายการ์ดทั้งหมดบน field สร้างความเสียหาย สองพัน ให้กับฝ่ายตรงข้ามต่อการ์ดที่โดนทำลายลงสุสานด้วยเอฟเฟกต์นี้ โอ้โห แล้วมันเล่น อี ไอ ไง นี่คือลำนานๆ นี่คือเรียงการ์ดอยู่ ให้ draw slash อยู่บนสุดเวลาจะจั่ว โอ้โห โอ้โห ผมต้องบอกโอ้โหอีกรอบเลย ถือว่าเป็นท่าที่เท่มากๆเลยนะ เหมือนแบบชักดาบอะชักดาบความเร็วสูงอะพลังแห่งดาบ อี ไอ อะฟึบไปหมดสนามเลยแล้วก็บูมแล้วก็ยิงไหล โอ้โห ถือว่าเป็นอีก combo หนึ่งที่โคตรเท่โคตรอันตรายครับ แต่ว่า set up นานมากๆเลยนะ <laughs> ถ้ามีถ้าเป็นคนแบบว่ามีของขัดนี่ก็น่าจะน่าจะไปถึงฝันยากอยู่นะ แต่ถือว่าเป็น combo ในฝันที่ขายฝันใช้ได้นะ ทุกคนชอบ <laughs> มันมากครับมันมากอันนี้เหมาะกับอันดับที่สองจริงๆครับปรบมือให้แหมอันดับที่สองขนาดนี้ อันดับที่หนึ่งจะขนาดไหน ใช่ช็อตที่อยู่ในใจของพวกคุณไหม ไปได้เวลาของอันดับที่หนึ่งอันดับที่หนึ่งพลังโจมตีระดับ เก้าสิบเก้า ล้าน โดนเมินเรียบร้อย เอาวันนี้วันนี้กันยาวเชิญนะบูลลี่กูเฉยๆเฮ้ย ไอ้เหี้ยเอาไปลีกมา
เองไม่ให้รักเธอแต่ทำให้มันไม่ฟัง
โอ้ ยเหี้ยบอลเร็ว
ใจฉัน
เชียร์แล้ว ไอ้เหี้ยมึงเป็นเนี่ยเหรอ
ทำไมไม่เล่นทำไมไม่กดทำไมเอาแต่ดูอะครับ
ไอ้เหี้ยบอลลิมิสามไปเลยเหรอเฮ้ยมึงเอาโอ้โหมึงเวียนอีกรอบเหรอโอ้โหอุ้ยเชี่ยแม่งของดีจัดไอ้เหี้ยแม่งเวียนอีกรอบอีกโอ้โหไพมาซีดไอ้เชี่ยนี่มันไฮไลท์ Unlimited Power ไอ้เหี้ยโอ้แล้วก็เวียนอย่างนี้เรื่อยๆอะนะเชี่ย
One eternity later.
เก้าสิบเก้าเก้าสิบเก้าล้านโอ้อันนี้บอกได้คำเดียวเลยว่าเป็น moment ที่สุดยอดมากๆนะครับผมสำหรับอันดับที่หนึ่งนะอันนี้ได้ไป สองแสน กว่าวิวเลยใช่ปะ สองแสน กว่าวิวเลยนะครับผม สองแสน วิวบวกๆเออเหมาะสมกับตำแหน่งอันดับหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ จริงๆครับกับการใช้โอเบลิกระดับ เก้าพันเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า คือมีมากกว่านี้มันก็ทำได้มากกว่านี้อ่ะแล้วก็ต่อยออกมาทีเดียวคือแบบตายได้ยันแบบไลฟ์หมดเล่นปีหน้าเลยอ่ะไม่ใช่ปีหน้า สองสาม ปีข้างหน้าได้เลยอ่ะ <laughs> เออคนคนดูน่าชอบกันนะแล้วก็เกี่ยวข้องกับโอเบลิกแล้วก็บอกแล้วว่าปีนี้เนี่ยเราเกี่ยวข้องกับโอเบลิกค่อนข้างเยอะเหมือนกันนะเนี่ย <laughs> ถือว่าเป็นปีแห่งโอเบลิกดีป่ะอ่าก็จบลงไปเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ สิบ อันดับ Yu-gi-oh! Shorts ประจำปีนี้ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับผมเป็นยังไงกันบ้างมีตรงใจพวกคุณกี่อันสามารถคอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้นะครับหรือว่าให้กำลังใจแสดงความคิดเห็นก็คอมเมนต์กันให้ได้นะครับผมจะกดลงกดไลค์ให้กำลังใจคุณกล้วยก็ทำได้เช่นกันนะครับเราจะโตไปพร้อมกันครับช่วยช่วยให้อ่าคุณกล้วยโตไปมากกว่านี้กลายเป็นขาใหญ่มากกว่านี้นะ <laughs> ขอบคุณทุกคนมากที่รับชมมาจนถึงตรงนี้นะครับ ยังไงปีนี้เนี่ยก็เป็นปีที่มีเรื่องราวต่างๆ เกิดขึ้นมากมายเลยนะครับผมแล้วเราก็ผ่านมันไปได้นะ ผมหวังว่าทุกคนที่กำลังดูวิดีโอนี้อยู่ก็คงผ่านเรื่องราวของปีนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีเรื่องร้ายนะ ไปกันได้ทุกคนนะครับผมแล้วก็ยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับผมที่สนับสนุนกันนะครับ และยังไงก็ขอฝากสนับสนุนช่องของคุณกล้วยต่อไปด้วยนะครับผม ถ้าพวกคุณยังไม่หยุดดู ผมก็ยังไม่หยุดทำเช่นกันนะครับผม ขอบคุณมากครับผม ไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ See you again วันหน้า next time นะครับผม เหล่า duelist ทุกท่าน บ๊ายบายครับผม เย้